ตัว90 นาทีโปลิศเทโรจะล้างตาได้หรือไม่ครับ เพื่อจะหนีจาก โซนที่มินเมตการที่จะอยู่โซนตกชั้น เปิดมา จังหวะโฉบตรงนี้ของทางเวียนาทัน ย้อนให้สัมพันธ์เปิดเสาสองคุณดักโป้ได้กุ้งนิดนาวแล้วครับ 1-0 ที่โปลิศเทโรขึ้นนำว่าบอลเฉียวเสาเข้าไปนะครับ ครับเวียนา เปิดมาไม่ถึงแถว2เก็บได้ซัดนี่ครับเอาวัดก็ 2-0 เลยครับที่ ฝั่งของเทโรทิ้งห่างออกไป
เด็ดขาดเหลือเกินนะครับยิงลูกนี้ครับ โอ้โหเป็นประตูสำคัญเลยนะครับ
เล่นกับ เข้าในมาตรงนี้บอถึงอ่ะครับ สงครามสมุทรได้ จีเสาแรกแล้วจัดยัดมาก็ 3-0 โดยเวียนาว่ายิงได้ก็เวียนาโอ้โห
ของสงครามสมุทรแล้วดึงจังหวะครับรอเลือกเลยครับ ให้มานี่เจ้านี่จะเป็นฝ่ายชนะนี่จะยังอยู่ต่อนะครับ
แล้วก็จบเกมเป็นว่าโปลิศเทโรเก็บ3แต้มในบ้านได้แหละครับ